สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาดู MercedesBenz SprinterVan 4x4 ปี 2025 อย่างละเอียด รถคันนี้ทั้งแข็งแกร่ง และหรูหราไม่ว่าคุณจะเป็นช่างผู้ชอบการผจญภัย หรือแค่ต้องการรถแวนที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ Sprinter 4x4 อาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุด เราจะพูดถึงทั้งภายในภายนอกสมรรถนะ และราคาไปดูกันเลย Sprinter 4x4 ปี 2025 ยังคงดีไซน์คลาสสิกแบบกล่องสี่เหลี่ยมที่โดดเด่น แต่มีการอัปเดตเล็กน้อยปีนี้มีสีใหม่ ชื่อ High-Tech Silver ที่ดูทันสมัยมากขึ้น รถมีให้เลือก 3 ความยาว 2 ระยะฐานล้อ 144 นิ้ว และ 170 นิ้ว และ 2 ความสูงหลังคาเพื่อให้เลือกได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะใช้ขนของอุปกรณ์ หรือผู้โดยสาร จุดเด่นของรุ่น 4x4 คือความสูงจากพื้นถึงตัวรถ 8 นิ้วที่ส่วนดิฟเฟอเรนเชียลและสูงถึง 18 นิ้วที่ตัวถัง ทำให้สามารถลุยทางขรุขระหิมะหนาหรือทางหินได้อย่างสบายระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ TORQUE on Demand สามารถแบ่งกำลังไปแต่ละเพลาได้สูงสุด 50%เพื่อการยึดเกาะที่ดีที่สุด และไม่เหมือนระบบ 4x4 แบบเก่าที่ต้องสับสวิตช์เอง ระบบนี้ทำงานอัตโนมัติเมื่อจำเป็นทำให้ขับขี่ง่ายขึ้น ยังมีอัปเกรดที่ใช้งานได้จริงเช่นระบบปัดน้ำฝน อัตโนมัติระบบตรวจสอบความดันลมยางสำหรับรุ่นล้อคู่และกล้องรอบคันที่สแกนคนเดินถนน หรือจักรยานเมื่อเริ่มเคลื่อนตัว เหมาะมากสำหรับการขับในเมือง เมื่อเข้ามาข้างในคุณจะรู้สึกว่าห้องโดยสารของ Sprinter ดูหรูเหมือน SUV มากกว่ารถแวนทำงานแพ็กเกจ Comfort Plus มีที่นั่งหน้าแบบ ให้ความร้อนพวงมาลัยแบบให้ความร้อน และที่นั่งปรับไฟฟ้าพร้อมสนับสนุนแผ่นหลัง เหมาะสำหรับการเดินทางไกล ระบบมัลติมีเดียเป็นจุดเด่นอีกอย่างจอสัมผัส 7 นิ้ว มาตรฐานใช้งานได้ดีแต่เราขอแนะนำมาอัปเกรดเป็นระบบ MBUX ขนาด 10.3 นิ้ว ที่มีระบบนำทาง Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย และจุดเชื่อมต่อ Wi-Fi ในตัวหน้าจอตอบสนองเร็ว และมีฟีเจอร์มากมาย เช่นการควบคุม ด้วยเสียง และการอัปเดตผ่านอากาศ สำหรับคนที่ต้องการพื้นที่ Sprinter ก็ตอบโจทย์รุ่น Cargo Van มีพื้นที่เก็บของสูงสุด 533 ลูกบาศก์ฟุต ส่วนรุ่น Crew Van นั้น นั่งได้ถึง 15 คน พร้อมพื้นที่เก็บของ 371 ลูกบาศก์ฟุต แม้แต่รุ่น Passenger Van ก็ยังมีพื้นที่เก็บของ 111 ลูกบาศก์ฟุตหลังแถวที่นั่งสุดท้าย และยังมีออปชั่นเสริมเช่นที่นั่งแบบหมุนได้แอร์ และแผงควบคุมบนเพดานทำให้ปรับแต่งได้ตามความต้องการ ใต้กระโปรงหน้า Sprinter 4x4 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.0 ลิตร 4 สูบมี 2 ตัวเลือกกำลัง 168 แรงม้าแรงบิด 295 ปอนด์ฟุต หรือตัวเลือกกำลังสูง 208 แรงม้าแรงบิด 332 ปอนด์ฟุต คู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะที่ทำงานลื่นมาก อาจไม่ใช่รถที่เร็วที่สุด ใช้เวลาประมาณ 12 วินาทีในการเร่งจาก 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมง แต่แรงบิดต่ำเหมาะสำหรับการบรรทุกหนักหรือปีนทางชัน ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแสดงความสามารถได้ดีในสภาพถนนยากๆระหว่างการทดสอบ ในเทือกเขาแอลป์ของออสเตรีย Sprinter สามารถฝ่าหิมะและน้ำแข็งได้ในขณะที่รถคันอื่นติดขัดระบบควบคุมการลื่นไถลสามารถปิดได้ทั้งหมด ซึ่งเหมาะสำหรับการขับในหิมะลึก หรือถ้าอยากเล่นๆก็สามารถดริฟต์ได้ ความสามารถในการลากจูงก็ดี สูงสุด 7,500 ปอนด์สำหรับเครื่องยนต์กำลังสูง ส่วนน้ำหนักบรรทุกสูงสุดอยู่ที่ 6,812 ปอนด์ในรุ่นคาร์โกแวนแบบหนักแต่อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันไม่มีการประเมินจาก PA เนื่องจากเป็นรถเชิงพาณิชย์ แต่จากการทดสอบจริงของรุ่นใกล้เคียงประมาณ 6.4 กิโลเมตร ลิตรบนทางหลวง มาถึงส่วนราคา Sprinter ปี 2025 เริ่มต้นที่ 1,900,000 บาท สำหรับรุ่นคาร์โกแวนฐานแต่รุ่น 4x4 ที่ใช้เครื่องยนต์ดี